ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกศทิพย์ขอเสนอ นิยายรักที่ว่าด้วยความอาฆาตพยาบาท จะบทประพันธ์ของ จันทริกาเธอโตมาพร้อมความอาฆาตพยาบาท ด้วยที่พ่อแม่ของเธอ ถูกยิงตายต่อหน้าต่อตา แล้วบังเอิญว่า เพื่อนชายที่เธอคบหาอยู่นั้น เข้าใจว่าเป็นลูกศัตรู เธอจะล้างแค้นได้หรือไม่ เธอกับลูกศัตรูคนนั้น จะลงเอยกันได้หรือไม่ คณะเกศทิพย์ขอเชิญท่านฟัง ศัตรูผู้หมายรัก
พี่ว่าพ่อน่ะขี้บ่นมากกว่าแม่อีกนะ ถ้านายทนพ่อบ่นได้แล้วก็เรื่องแม่มันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะ
พ่อคงไม่อยากไปเห็นผมในสภาพแบบนี้นะฮะเชื่อได้เลย พ่อจะไปถามถึงที่อยู่ผมแน่
พนันกันไหมล่ะ
พนันอะไร
ก็ถ้าพ่อถามพี่ล่ะนายจะให้ตังค์พี่เท่าไหร่
ให้1,000เลยแต่ต้องให้ได้ทำงานก่อนนะ
<laughs> ก็ได้แต่ถ้าพ่อไม่ถามถึงที่อยู่นายพี่จะจ่ายให้นาย2,000มากกว่านายเท่าหนึ่งก็แล้วกัน
หวานหมูผมแน่งานนี้ เชื่อผมกินได้เลยว่าผมได้เงิน2,000เร็วๆนี้แน่นอน
เออคอยดูก็แล้วกัน
พี่กินอะไรมา เดี๋ยวผมลงไปหาซื้อมาให้
ไม่ต้องหรอก อยากได้ตู้เย็นไหมล่ะเดี๋ยวพี่จะซื้อให้ เอาสัก 5-6 คิวก็น่าจะพอแล้ว
เหลืองตังนะพี่
ตู้เย็นขนาดนี้ราคาไม่เท่าไหร่หรอกนะเอาแบบประหยัดไฟเบอร์5จะได้ไม่เปลืองไง
ตามใจพี่นะ ถ้าพี่อยากซื้อให้ผมก็แต่บอกก่อนนะว่าผมไม่มีตังค์คืนพี่อ่ะ
พี่ซื้อให้ไม่ได้ให้ยืมนายไม่ต้องคืนตังค์พี่หรอกนะ
ขอบคุณฮะ
ไม่เป็นไร เบอร์โทรที่บ้านนี่
แม่โทรมามั้ง
อาจจะใช่พี่ขอรับโทรศัพท์ก่อนนะ
ฮะ
ฮัลโหล
แม่เองนะ
อ๋อค่ะแม่
ตกลงไปกับหมอวิทูลเหรอลูก
อ๋อเปล่าค่ะ พี่หมอมาส่งเพชรที่อพาร์ตเมนต์พอมาส่งแล้วก็ให้พี่หมอกลับไปเลยค่ะ
ไปหาใครที่อพาร์ตเมนต์เหรอลูก
อ๋อใช่ค่ะแม่
ใช้ได้ห้องเช่าแล้วเหรอ
ค่ะ
อยู่ที่ไหนล่ะลูก
ก็หลังตลาดสดใกล้ๆวัดใหญ่ค่ะแม่
เหรอจ๊ะ
ค่ะ
ชื่ออพาร์ตเมนต์อะไรอะ
แสงอรุณอพาร์ตเมนต์ค่ะแม่
อพาร์ตเมนต์ใหญ่นี่นา แม่เคยผ่านไปทางโน้น แล้วก็เห็นอพาร์ตเมนต์นั่นแล้ว
ค่ะแม่
อยู่ชั้นไหนล่ะลูก
ชั้น3ค่ะ แม่อยากคุยกับชัยหรือเปล่าคะชัยอยู่ใกล้ๆนี่เองค่ะ
เอาสิลูก ขอแม่คุยกับชัยหน่อยก็ดีเหมือนกันจ้ะ
เดี๋ยวนะแม่
จ้ะ
อ่ะใช้แม่อยากคุยด้วย
อืม ฮัลโหลแม่
เป็นไงลูก
ก็ไม่มีอะไรฮะพี่เพชรบอกว่าแม่ฝากเอาเงินเข้าบัญชีผม20,000เหรอฮะ
จ้า แม่มีเงินสดติดตัวอยู่ 30,000 ก็เลยแบ่งให้ใช้ไปก่อน 20,000 เผื่อไว้ 10,000ใช้จ่ายในบ้านนะจ้ะ
ขอบคุณมากนะฮะแม่ แต่อันที่จริงแล้ว แม่ไม่ต้องให้ผมเยอะขนาดนั้นก็ได้
ไม่เป็นไรหรอกลูก แม่เห็นว่าลูกควรจะมีเงินติดบัญชีเอาไว้เผื่อใช้ยามฉุกเฉินจะได้กด ATM เอาออกมาใช้ได้ทันที แม่ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร อ๋อเดี๋ยวรอให้เงินเดือนพ่อออกก่อนนะ แม่จะให้เพชรโอนตังให้ใช้อีกทีนะจ๊ะลูก
โอ้แม่ฮะอย่าเลยฮะ
ทำไมล่ะลูก
แม่ทำอย่างนั้นน่ะยิ่งทำให้ผมรู้สึกรังเกียจตัวเองมากขึ้นน่ะ
ไม่เอาลูก อย่าคิดอย่างนั้น ตอนเนี้ย ลูกยังหางานทำไม่ได้รอให้ลูกมีงานทำก่อน มีเงินเดือนแล้ว ถึงตอนนั้นน่ะ แม่ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องค่ากินค่าใช้จ่ายของลูกแล้วล่ะ
ผมไปสมัครงานเอาไว้หลายที่แล้วล่ะฮะ
แล้วเขาเรียกไปสัมภาษณ์หรือยังล่ะ
เพิ่งจะสมัครทิ้งเอาไว้ครับ
เอาเถอะ ได้งานทำแล้วก็บอกแม่แล้วกันนะ
ฮะแม่
ระยะนี้อยู่ในอพาร์ตเมนต์ใช่ไหมลูก
ทำไมอะฮะ
เผื่อแม่จะทำอาหารใส่ปิ่นโตไปให้ลูกกินนะจ๊ะ
แม่จะลำบากทำไมอะฮะ
แม่อยากให้ลูกได้กินของดีๆจากแม่ กินข้าวที่ไหน ก็ไม่ดีเท่ากินข้าวในบ้านของเราหรอกลูก
ผมรู้ดีฮะแม่ขอบคุณมากเลยฮะ
จ้ะลูก งั้นแค่นี้นะ
ฮะสวัสดีฮะแม่
สวัสดีจ้ะ
แม่ว่าไงมั่งล่ะ
แม่จะมาหาผมที่นี่
เดี๋ยวนี้น่ะเหรอ
เปล่า แต่แม่จะทำกับข้าวในปิ่นโตมาให้ผมกิน บอกไม่ได้มาเมื่อไหร่นะ
เชื่อได้เลยอย่างช้าที่สุดก็เป็นมื้อกลางวันของวันพรุ่งนี้นั่นแหละ
แม่ถามผมว่าผมอยู่อพาร์ตเมนต์ตลอดเวลาหรือเปล่า
<laughs> นั่นแหละเผลอๆแม่อาจจะเอาปิ่นโตมาให้นายทุกวันก็ได้นะ
ผมไม่อยากให้แม่ลำบากเลย
คนเป็นแม่ทุกคนน่ะรักลูกอยากให้ลูกได้กินของดีๆก่อนเสมอแหละ
ผมรู้ และผมก็ไม่มีวันลืมพระคุณของแม่หรอก ถึงแม้จะไม่ใช่พ่อแม่แท้ผมก็ตาม แต่ผมก็เคารพท่านเหมือนพ่อแม่แท้ผมเลย
ดีแล้วล่ะ
ฝากดูแลแม่ด้วยนะ ผมก็ไม่มีโอกาสได้ดูแลแม่แล้วล่ะ
ทุกคนรอนายกลับไปอีกครั้งนะ พวกเราจะต้องอยู่ด้วยกันตลอดไปนะชัย
มันไปไม่ได้หรอกพี่เพชร
อะไรทำให้นายคิดอย่างนั้นล่ะหึ
ตอนเนี้ยพี่เพชรก็เริ่มมีพี่หมอแล้วถูกต้องไหม
มีก็มีสิ มันคนละเรื่องกับเรื่องในครอบครัวของเรานะจ๊ะ
มันเรื่องเดียวกันเพราะอีกหน่อยอ่ะพี่หมอก็ต้องเข้ามาเป็นสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัวเราแล้วที่สำคัญพี่เพชรก็ต้องแต่งงานกับเขา และต้องย้ายไปอยู่ที่บ้านพี่หมอ พี่หมอคงไม่ยอมให้พี่มาอยู่กับบ้านพ่อแม่หรอก
มันก็ไม่แน่ บางที ถ้าพี่ขอพี่หมอเขาตรงๆน่ะ เขาอาจจะอนุญาตให้พี่อยู่กับพ่อแม่ แล้วพี่หมอก็จะย้ายมาอยู่กับพวกเราเอง
มันจะดีเหรอพี่
ดีสิจ๊ะ
ผมว่าพี่หมออาจจะรู้สึกอึดอัดก็ได้นะ พี่หมอเขามีกระตังอ่ะเขามีบ้านตัวเอง จะไปอยู่กับพ่อตาแม่ยายทำไมอ่ะ
ก็เพื่อให้ฉันได้อยู่กับพ่อแม่ยังไงล่ะจ๊ะ
ไม่ได้หรอกพี่เพชรจะต้องแยกแยะให้ถูกว่าถึงตอนนั้นพี่อยู่ในสถานะอะไร
คือว่าพี่
พี่เพชรแต่งงานกับพี่หมอเมื่อไหร่เนี่ย พี่เพชรก็ต้องตัดสินใจเรื่องชีวิตของตัวเองแล้วล่ะ
เอาเถอะ ถึงยังไงเราก็รวมครอบครัวกันได้นี่นา พ่อแม่น่ะรอนายกลับไปนะ
ผมรู้ แต่ผมจะกลับไปได้ก็ต่อเมื่อผมเป็นคน เป็นเจ้าชายคนใหม่เท่านั้นแหละ พ่อคิดอย่างนั้นแน่นอน
มันก็ไม่เหลือบากกว่าแรงนายไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวผมด้วยล่ะว่าผมอยากปรับปรุงตัวเองให้ดีหรือเปล่า
พี่หวังแล้วก็รออยู่นะจ๊ะ
ผมรู้ทุกคนรอวันนั้นของผมอะ
ใช่แล้วจ้ะ
แต่ว่าอย่าคาดหวังตัวผมมากแล้วนะพี่เพชร เดี๋ยวจะผิดหวังก็เปล่าๆอ่ะ
ไม่เป็นไรคนเรามันต้องมีความหวังสิ
งั้นก็ตามใจพี่เพชรกันแล้วกัน
พี่ต้องกลับแล้วล่ะแม่รอกินข้าวอยู่ อยากออกไปกินข้าวกับพี่ไหมล่ะ
เอ้าก็พี่บอกอยู่เมื่อกี้ว่าแม่รอกินข้าวอยู่นี่นา
ไม่เป็นไรพี่โทรศัพท์ไปบอกแม่ก็ได้ มื้อนี้พี่เลี้ยงเองตกลงไหม
จะเอาอย่างนั้นเหรอ
พี่อยากไปกินข้าวกับนายสักมื้อนะ
เอางั้นก็ได้งั้นขอผมเปลี่ยนเสื้อผ้าหน่อยนะ ใส่กางเกงผ้าร่มขาสั้นมันน่าเกลียดไป
เอาสิเดี๋ยวพี่จะโทรบอกแม่
ฮะพี่
ลูกพี่
อะไรวะ
นั่น ผู้หญิงนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างมาจอดหน้าประตูรั้วบ้านลูกชายลูกพี่แล้ว
พี่สาวไทยละมั้งนะฮะ
จริงเหรอ
ไทยบอกข้านะ เขามีพี่สาวคนหนึ่งแล้วก็น้องชายคนหนึ่ง
อ๋อเหรอ เข้าไปถามเลยดีไหม
ถามอะไรวะ
อ้าวก็ถามว่าไทยเอ้ยใช้อยู่บ้านหรือเปล่าสิลูกพี่
จะถามทำไมเล่า เดี๋ยวชายก็ขับรถออกมาเองนั่นแหละ
เป็นไปได้เหรอเราเฝ้ารอลูกชายพี่ทั้งวันแล้วนะยังไม่เห็นเงาหัวเขาเลยนะลูกพี่นะ
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเข้าไปเจอที่ผับก็ได้นี่
เจ้าอย่างนั้นเหรอ แต่ฉันว่าถามพี่สาวคงใช้น่าจะดีกว่านะ
ถามไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก
ก็ลองถามดูสิ
จะตกใจเปล่าๆเพราะเขาไม่รู้จักเราแล้วก็ไม่รู้จักเองด้วย
เราก็บอกเธอไปเถอะว่าเราเป็นเพื่อนใช้ยังไงแล้ว
ว่าจะบ้าหรือไงวะฮะ ข้าเองก็แก่คาพ่อแล้วเว้ยจะไปอ้างว่าเป็นเพื่อนเนี่ยใช้ได้ยังไง
โอ้ยคนต่างวัยกันเขาเป็นเพื่อนกันเยอะแยะไปลูกพี่ก็คิดมาก
แต่ต้องไม่ใช่ข้าไก่ชัยเว้ย นะว่าเราสองคนเป็นพ่อลูกกันไม่ใช่เพื่อนเว้ย
โอ้ยรู้แล้วจริงจังกับชีวิตจริงๆแค่โกหกผู้หญิงคนหนึ่งมันก็แค่นั้นเองอะลูกพี่
นี่ถ้าอยากจะถามก็ไปเลยนะไปถามเองไปเลย
ลูกพี่อนุญาตนะ
ข้าอนุญาตแต่เองต้องรับปากข้านะเว้ย
รับปากอะไร
ถ้าเธอไม่ตอบอะไรเอง ห้ามเซ้าซี้เธอเด็ดขาดเข้าใจไหม
โอ้ได้ตกลง
งั้นไปเลยไปถามได้เลย
จ้ะ ฉันจะไปหาเธอเดี๋ยวนี้แหละลูกพี่นี่หนู
เรียกฉันเหรอลุง
จ้า
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกจ้ะแค่อยากจะถามหนูว่าพ่อไทยเอ้ยไม่ใช่ คือฉันหมายถึงพ่อชัยน่ะนะ เขาตอนนี้เนี่ยไม่รู้อยู่ในบ้านหรือเปล่า
ลุงมาถามหาชัยเหรอจ๊ะ ลุงรู้จักชัยเหรอ
รู้จักสิก็เราเป็นเพื่อนกันนี่จ๊ะ
เพื่อน ลุงนั่นเหรอเป็นเพื่อนกับชัยน่ะ
ใช่จ้ะ
เป็นไปได้ยังไงคะเนี่ย
เอาทำไมถึงคิดว่าเป็นไปไม่ได้ล่ะฮะ
ก็ลุงน่ะรุ่นลุงของชัยแล้วนะคะจะเป็นเพื่อนกับชัยได้ยังไงคะ
ได้สิเรารู้จักกันมานานแล้วรู้ไหมเคยไปนั่งกินเหล้ากันในผับด้วยนะเอาจะบอกให้
จริงเหรอคะ
จริงสิ
แต่เสียใจด้วยนะคะลุง
เดี๋ยวเสียใจเรื่องอะไรหนู
ก็เสียใจที่ชัยไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้แล้วนะสิลุง
เฮ้ยไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้แล้ว
จ้ะ
นี่หมายความว่ายังไงกันเนี่ย
ก็หมายความว่า ชัยน่ะย้ายออกไปอยู่ข้างนอกแล้วนะสิจ้าลุง
ย้ายไปแล้ว
ใช่ค่ะย้ายไปแล้วค่ะ
แล้วทำไมต้องย้ายล่ะก็ในเมื่อใช้เป็นลูกชายของท่านผู้กำกับไม่ใช่หรือหนู
ใช่ค่ะเรามีกัน3 คนพี่น้องค่ะ
แล้วทำไมใช้จะต้องย้ายออกไปอยู่ข้างนอกด้วยล่ะฮะ เอ๊ะหรือว่า ใช้ถูกพ่อของแกไล่ออกจากบ้านเพราะเอาแต่กินเหล้าเมายาอย่างนั้นใช่ไหม
พ่อไม่ได้ไล่ค่ะแต่พ่อต้องการให้ใช้เรียนรู้ชีวิตด้วยตัวเอง อยากให้ปรับปรุงตัวสมัย พ่ออยากเห็นใช้คนใหม่ที่เป็นคนดีมีอนาคตสดใสค่ะ
โอ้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 อย่างนี้นี่เอง
ค่ะ
แล้วหนูพอจะรู้ไหมล่ะว่าใช้เนี่ยเขาย้ายไปอยู่ไหนฮะ
ลุงจะไปหาใช้เหรอคะ
ก็ต้องไปสิเราเพื่อนซีกันเนี่ยนะแม่ยามนี้เพื่อนกำลังตกทุกข์ได้ยากมันก็ต้องยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือกันสักหน่อยละหนูเอ้ย
ถ้าฉันบอกที่อยู่ใช้ ลุงสัญญากับฉันได้หรือเปล่าคะ
สัญญาว่าไงล่ะ
ลุงรับปากก่อนสิจ๊ะ
อ่ะรับปากก็ได้อ่ะลุงให้สัญญาทุกเรื่องเลยขอให้ได้เจอใช้ก็พอแล้วล่ะว่ามา
ฉันอยากขอร้องลุง อย่าส่งเสริมใช้ให้กินเหล้าเที่ยวกลางคืนอีก ฉันอยากให้ลุงช่วยเตือนสติใช้ด้วย ในฐานะที่ลุงเป็นเพื่อนใช้นะคะ
โอ้ยเรื่องแค่นี้เองได้สิ ลุงจะพยายามทำให้ใช้ปรับปรุงตัวให้เป็นคนดีให้ได้เลย
ขอบคุณมากค่ะลุง
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกเรื่องช่วยให้คนทำดีเนี่ยลุงยินดีเสมอ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> จ้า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 
นี่จ้ะ
ฮะ
นามบัตรอพาร์ตเมนต์ที่ใช้อยู่
โอ้
เบอร์ห้องพักน่ะจดอยู่ด้านหลังนามบัตรแล้วนะจ๊ะ
ขอบใจหนูมากนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะ เอาละค่ะลุงฉันต้องเข้าบ้านแล้วพ่อแม่รอกินข้าวอยู่นะคะ
อ๋อจ้าจ้าจ้าแล้วเจอกันนะจ๊ะ
ค่ะไปนะคะ
<laughs> จ้าจ้าขอบใจอีกครั้งนะหนูนะ
ค่ะลุง
เฮ้ยนี่ เอ็งว่าเป็นไปได้ไหมวะไอ้แหลม
อะไรลูกพี่
ก็ผู้กำกับไล่ใช้ออกจากบ้านไป
ไม่มั้ง
ใช้เกเรไม่ยอมทำงานกินเหล้าเมายา ที่ร้ายไปกว่านั้นนะ ชอบว่าพ่อตัวเอง หาว่าตัวเองเป็นลูกโจร ผู้กำกับก็เลยโกรธ เสือกสายไล่ส่งซะเลย เอาถึงขั้นตัดหางปล่อยวัดไปเลยว่าไงไอ้แหลม
ไม่หรอกนะมั้งแม่พี่ก็คิดมาก
เอ็ง แน่ใจเหรอว่าไม่
ก็ผู้หญิงคนนั้นเป็นคนพูดเองว่าท่านผู้กำกับต้องการดัดนิสัยใช้อยากให้ใช้ปรับปรุงตัวเป็นใช้คนใหม่มีอนาคตที่สดใส
ข้าเองรู้สึกเสียใจเหมือนกันว่ะ ที่ลูกของข้าเป็นแบบนั้นเป็นคนไม่เอาไหน
ฉันรับปากผู้หญิงคนนั้นไว้แล้วนะลูกพี่นะ
เฮ้ย รับปากอะไรวะ
ก็รับปากว่าจะพยายามเตือนสติใช้ให้ปรับปรุงตัวเป็นคนดีไม่ขี้เหล้าเมายาสิ
เออ ข้าจะพยายามทำให้สำเร็จเลย
โอ้ดีเลยลูกพี่
แต่เองอย่าพลั้งปากไปบอกชัยนะว่าข้าคือไอ้เสือดำนะเว้ย ข้าไม่ต้องการให้เขารู้เว้ย ชัยมาอยู่ที่ดีๆแล้ว ไม่อยากลากมาตกนรกด้วย
จ้ะลูกพี่
อ่ะเดี๋ยวเราไปหาชัยกัน
เออดีเหมือนกันลูกพี่
ถึงอพาร์ตเมนต์สักที
โอ้โหนี่มันใหญ่โตมากเลยนะเนี่ย
ตึกสวยดีน่าอยู่ด้วย
จริงด้วยสิ
เดี๋ยวข้าขึ้นไปคนเดียว ส่วนเอง รออยู่ก็ด้านล่างนี่นะ ใช้มันไม่เคยเห็นหน้าเองข้าขี้เกียจแนะนำให้รู้จักเอง
โอ้ได้เลยลูกพี่
เดี๋ยวลงมาเว้ย
จ้ะเชิญ
เออใครอ่ะแม่อะ
ลุงเองก็ใช้
ลุงเออ เอาลุงรู้ได้ไงอ่ะผมอยู่ที่นี่
<laughs> พี่สาวของใช้ เป็นคนบอกเองนั่นแหละ
ลุงไปดักรอผมที่หน้ารั้วบ้านน่ะเหรอ
ใช่แล้วพอดีพี่สาวของใช้กลับจากมาข้างนอกมั้งนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างเข้ามา เตรียมจะเปิดประตูลุงก็เลยเดินเข้าไปทักทายก็เลยรู้ว่าพ่อใช้ย้ายมาอยู่ที่นี่แล้ว
อ๋อเหรอครับ
ว่าแต่ว่าพ่อใช้
ผมทำไมอ่ะ
ตกลง อยากออกมาอยู่คนเดียวหรือว่าถูกพ่อไล่ออกจากบ้านกันแน่เนี่ย
อ๋อครับผมอยากจะออกอยู่คนเดียวฮะ
เฮ้ยจริงนะ
ก็จริงสิลุงเอ๊ะ หรือว่าลุงไม่เชื่อหรือไง
เอาว่าเปล่าไม่จะไปเชื่อแต่ว่าลุงก็แค่รู้สึกแปลกใจนิดๆเท่านั้นเองหรอเว้ย
ทำไมต้องแปลกใจด้วยล่ะฮะ
เอาก็อยู่บ้านใหญ่โตอย่างนั้น ดีอักโขไม่ใช่เหรอ อยู่กับพ่อแม่ไม่ต้องทำอะไรเลยตื่นมาก็แม่ก็ทำอาหารให้รอท่าแล้วเสื้อผ้าใส่เสร็จแล้วก็โยนลงตะกร้าไป เดี๋ยวแม่ก็หยิบไปซักให้เองแหละโอ้ยสบายจะตายแล้วจะออกมาให้ตัวเองลำบากทำไมจริงมะ
มันก็ไม่ลำบากอะไรหรอกลุง ที่นี่มีเครื่องซักผ้าแบบหยอดเหรียญด้วยอะ
แต่ก็ต้องใช้มือลงไปรีดเสื้อผ้าเองนั่นแหละ
ผมก็จะพยายามใส่เสื้อผ้าที่ไม่ต้องรีดนะอย่างเช่นพวกกางเกงยีน ตัวนึงก็ใส่ได้เป็นเดือนแล้วส่วนเสื้อก็เอาชนิดที่เป็นเสื้อยืดที่มันไม่ยับไง ซักแล้วตากแห้งสนิทก็ใส่ได้ทันทีอะไรทำนองนั้นนะลุง
ดีเหมือนกันนี่หว่าชีวิตหนุ่มโสดมันก็อย่างนี้นะ
ครับลุงเองก็อยู่คนเดียวก็ใช้ชีวิตอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ มันก็ใช่ แต่ชีวิตของชายไม่จำเป็นจะต้องออกมาลำบากนี่นะฮะ หรือว่าชายคิดว่าไงล่ะ
บางครั้งคนเราก็ต้องอยู่คนเดียว เพื่อค้นหาตัวตนที่แท้จริงของตัวเองให้ได้ว่าอยากเป็นอะไรกันแน่ฮะ
อ๋อเหรอ
ครับ
อ๋อ ยังไงก็แล้วแต่นะ ลุงก็อยู่ข้างชายเสมอแหละ
ขอบคุณครับอ๋อนี่ เราออกไปหาเหล้ากินกันดีกว่ามั้งนะลุง
ลุงว่าไม่ดีมั้งเหรอคิดจะเมาแต่หัววันอย่างนี้เลยเหรอ
โธ่คิดมากนะลุงไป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 ผมไปเลยเดี๋ยวนี้เลยไปแล้วแล้วแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพอใช่เดี๋ยวโถเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวโถเอ้ย
แล้วแล้วลุงไปเลย
<laughs> ทานเยอะๆนะ ตุ๋มติ๋ม
ขอบคุณค่ะ
อ๋อพี่มีข่าวไม่ค่อยจะดีจะบอกตุ๋มติ๋มจ้ะ
อะไรเหรอคะพี่ป๊อต
เรื่องของพี่ชัยอ่ะ
เอ๊ะ พี่ชัยทำไมเหรอคะ
พี่ชัยย้ายออกจากบ้านไปแล้วนะ
อ้าว พี่ชัยเขาย้ายไปไหนเหรอคะ
เห็นพี่เพชรบอกว่าพี่ชัยย้ายไปอยู่อพาร์ตเมนต์น่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นคะทำไมพี่ชัยต้องออกไปอยู่ข้างนอกด้วยคะ
พ่อกับแม่บอกพี่ว่าต้องการให้พี่ชัยออกไปใช้ชีวิตตามลำพังมั้ง แล้วอยากให้พี่ชัยเนี่ยปรับปรุงตัวเสียใหม่ ทุกวันนี้พี่ชัยทำตัวเสเพเหลือเกินไม่เอาถ่านเลยสักเรื่องนึง
แต่ทำไมต้องให้ออกไปอยู่ข้างนอกด้วยเรื่องนั้นค่อยๆพูดค่อยๆจากันก็ได้นี่คะ
พี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละนะ แต่พี่แอบได้ยินพ่อกับพี่ชัยทะเลาะกัน ก่อนที่พี่ชัยจะถูกพ่อไล่ออกจากบ้านนะ
ถึงขั้นไล่ออกจากบ้านเลยเหรอคะ
พี่ได้ยินมากับหูตัวเองนะ พ่อโกรธพี่ชัยมากคุยกันไม่รู้เรื่อง พ่อก็เลยไล่พี่ชัยซะเลย แล้วพี่ชัยก็ไม่แยแสพ่อด้วยขึ้นไปเก็บเสื้อผ้าลากกระเป๋าเสื้อผ้าออกไปเลย
ตายแล้วไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์เลวร้ายขนาดเนี้ย
นั่นน่ะสิ พี่เองก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันนะ เรื่องของเรื่องก็คือว่าพี่ชัยชอบคิดว่าตัวเองเป็นลูกโจร เป็นลูกไอ้เสือดำ พยายามจะให้พ่อยืนยันให้ได้ว่าจริง แต่พ่อก็ปฏิเสธเรื่องนี้มาตลอดเวลา แต่พี่ชัยก็ไม่เคยเชื่อ แม้แต่กับแม่แม่บอกว่าไม่จริงชาวบ้านต้องการทำให้ครอบครัวเราแตกแยกพี่ชัยก็ไม่ยอมเชื่อสักที มันก็เลยเกิดเรื่องร้ายขึ้นมาจนได้
เสียใจด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอก พี่ก็แค่เล่าให้ตุ๋มติ๋มรู้เอาไว้ เผื่อมีโอกาสไปบ้านพี่ก็จะได้ไม่ต้องมาถามถึงพี่ชัยอีกไงล่ะ
ค่ะ ตุ่มติ๋มจะบอกเรื่องนี้กับพี่ต้อยติ่งค่ะ
ดีจ้ะ
แล้วอย่างเนี้ยพี่ชัยกับคุณลุงคุณป้าจะมีโอกาสได้กลับมาคุยดีด้วยกันอีกไหมคะ
กับแม่ก็คงไม่มีปัญหาอะไรหรอก เพราะพี่ชัยไม่ได้โกรธแม่ แต่กับพ่อเนี่ยคงจะยากนะ เพราะเท่าที่รู้เนี่ยพี่ชัยโกรธพ่อมากซะด้วยสิ
มันจะเกิดความอาฆาตพยาบาทไหมคะพี่ป๊อต
พี่เองก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะ
อื พี่ป๊อตว่าพี่ใช้ใช่ลูกของไอ้เสือดำไหมคะ
พี่ก็ไม่รู้ความจริงเรื่องนี้หรอกนะ แต่รู้ว่าพี่เพชรกับพี่ชัยเป็นลูกบุญธรรมของพ่อกับแม่ แต่พ่อกับแม่ก็ไม่เคยพูดที่มาที่ไปของพี่ๆเขาหรอก
เป็นไปได้ไหมคะ
อะไรเหรอ
เพราะคุณลุงกับคุณป้าไม่ยอมเปิดเผยเรื่องที่มาที่ไปของพวกเขา พี่ชัยเนี่ยก็เลยคิดแล้วก็สรุปเองว่าตัวเองเป็นลูกโจรแล้วก็เป็นลูกของไอ้เสือดำ
ทำนองนั้นแหละ กับชาวบ้านพูดกันว่าพี่ใช้เป็นลูกโจร แล้วตอนเด็กๆพี่ใช้ถูกพ่อทำโทษบ่อยๆ พี่ใช้ก็เลยคิดเองว่า พ่อน่ะไม่รักเขา เพราะเห็นว่าเขาเป็นลูกโจรนั่นเอง พี่ใช้ก็เลยจำฝังใจจนโตเป็นผู้ใหญ่ กดดันตัวเองมากๆหาทางออกไม่ได้ก็หันไปกินเหล้าเที่ยวกลางคืนเหมือนต้องการประชดชีวิตซะอย่างนั้นแหละ
เฮ้ย ไม่อยากให้พี่ใช้เป็นลูกไอ้เสือดำเลย
พี่ก็หวังว่าอย่างนั้นเหมือนกัน
ถ้าพี่ใช้เป็นลูกไอ้เสือดำแล้วก็พี่ต้อยติ่งจะทำยังไงล่ะเนี่ย
ต้อยติ่งเขา
พี่ต้อยติ่งอาฆาตพยาบาทไอ้เสือดำมาก ทุกวันนี้ยังอาฆาตอยู่เลยถ้าเจอไอ้เสือดำที่ไหนเขาจะไม่ไว้ชีวิตไอ้เสือดำแน่นอน
ต้อยติ่งจำไอ้เสือดำได้ด้วยเหรอ
ได้สิคะ พี่ต้อยติ่งจำไอ้เสือดำเนี่ยได้ฝังใจเลยค่ะ ตอนไอ้เสือดำยิงพ่อแม่ตุ่มติ่มตายน่ะไอ้เสือดำยิงต่อหน้าต่อตาพี่ต้อยติ่งด้วยค่ะ
แต่ตอนนั้น ต้อยติ่งยังเด็กอยู่นี่นา
เด็กแค่ไหนเนี่ยพี่ต้อยติ่งก็จำได้ค่ะพี่ป๊อต
เหรอ
ค่ะ
เฮ้ย ก็ขอภาวนาอย่าให้เป็นอย่างนั้นก็แล้วกันเนาะ
ค่ะ ไม่อย่างนั้นบางทีระหว่างพี่ต้อยติ่งกับพี่ชัยอาจจะกลายเป็นศัตรูไปตลอดชีวิตก็ได้ค่ะพี่ป๊อต
ศัตรู ถึงบ้านแล้วจ้ะ
ขอบคุณค่ะพี่
จ้าแล้วค่อยเจอกันอีกนะ
ค่ะ
ฝันดีนะจ๊ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ ยังไม่นอนอีกเหรอคะพี่
ยังจ้า เธอไปถึงไหนกันมาหืม
ก็แถวๆนี้ละค่ะพี่ป๊อตพาไปกินข้าวที่ร้านอาหารริมแม่น้ำโขงมาค่ะ
น่าอิจฉาจังเลยคนมีความรักเนี่ย
ชวนพี่ไปอ่ะพี่ก็ไม่ยอมไป
ไปเป็นก้างขวางคอเลยจ๊ะ
ก้างขวางคออะไรเล่าแหมพี่ก็พูดไป
อ้าว ก็คนรักเขาอยากจะอยู่ด้วยกันสองต่อสองไม่อยากให้คนอื่นร่วมอยู่ด้วยแล้วนี่ พี่น่ะไม่น่าด้านไปนั่งมองพวกเธอหัวร่อต่อกระซิกหรอกจ้ะ
ค่ะ
ป๊อตก็น่ารักว่าไหม
ค่ะ อ้อ ตุ่มติ๋มมีข่าวไม่ค่อยดีจะมาบอกพี่ต้อยติ่งอะค่ะ
ข่าวอะไรเหรอ
ข่าวของพี่ชัยค่ะ
ใช่ก็ทำไมเหรอ ประสบอุบัติเหตุหรือว่าไม่สบายล่ะ
ไม่ใช่ทั้งสองอย่างค่ะ
แล้วยังไงล่ะ
พี่ชัยย้ายออกไปอยู่ตามลำพังในอพาร์ตเมนต์แล้วค่ะ
นี่ตุ้มติ๋ม เธอล้อพี่เล่นใช่ไหมฮะ
ตุ่มติ๋มไม่ได้ล้อพี่เล่นนะคะ มันเป็นเรื่องจริงค่ะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมใช่ถึงต้องออกไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์
พี่ปอดเล่าว่าได้ยินพี่ชัยทะเลาะกับคุณลุง คุณลุงโกรธมาก ก็เลยไล่ให้ออกไปผจญโลกข้างนอกเองค่ะ
ตายจริง รุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะ แต่ทุกคนก็พูดว่าอยากให้พี่ชัยปรับปรุงตัวเอง คุณลุงกับคุณป้าเนี่ยยังรอการกลับมาของพี่ชัย อยากเห็นพี่ชัยคนใหม่นะคะ พี่คิดยังไงคะ
ไม่รู้สิ พี่ไม่มีความเห็นน่ะ
พวกเขาทะเลาะกันเรื่องเดิมๆนะคะ
ใช่นี่ก็จริงๆเลย ตัวเองก็ยังไม่รู้แน่ชัดเลยว่า ตัวเองน่ะเป็นลูกของใครกันแน่ จะปักใจเชื่อชาวบ้านว่าตัวเองเป็นลูกของไอ้เสือดำได้ยังไงนะ บางทีพวกเขาอาจจะไม่มีอะไรเกี่ยวดองกันเลยก็ได้ คนที่รู้ดีที่สุดก็คือคุณลุงกับคุณป้าสองคนเท่านั้น
ค่ะ แต่คุณลุงคุณป้าก็ไม่ยอมพูดความจริงสักที ไม่รู้จะปกปิดเอาไว้ทำไม มันทำให้คนเขาสงสัยนะคะ โดยเฉพาะพี่ชัยเป็นคนที่ควรจะสงสัยมากที่สุด
เธออย่าลืมนะว่าเพชรกับชัยสองคนน่ะเป็นลูกบุญธรรมนะตุ๋มติ๋ม
ค่ะ พวกเขาสองคนเนี่ยอาจจะเป็นพี่น้องร่วมสายเลือดก็ได้ ใครจะไปรู้
นั่นน่ะสิ พี่เองก็ยังไม่อยากปักใจเชื่อว่าชัยน่ะเป็นลูกของไอ้เสือดำ
พี่ต้อยติ่งคะ
หืม
ท่านผู้ฟังที่รัก ศัตรูผู้หมายรัก จะเป็นประพันธ์ของ จันทริกา มาริสาวาดวงกต จัดทำเป็นละครวิทยุ จากการแสดงของคณะเกศทิพย์ รัฐยาให้เพลงและเสียงประกอบ ผิวเผือกแห่งรุ่งสยามบันทึกเสียง กัลยาธนพงศ์ควบคุมการแสดง รุ่งสยามดำเนินงาน ได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ ขอเชิญท่านติดตาม ศัตรูผู้หมายรักในตอนต่อไป ซึ่งคณะเกศทิพย์ จะได้เสนอเพื่อความบันเทิงแก่ท่านเป็นประจำ ในเวลาและทางสถานีเดียวกันนี้ ก่อนจากกัน ขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดี มีความสุข สวัสดีครับ